ผมสวัสดีครับวันนี้เราพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมวันนี้ก็โอ้โหมีชุดอาหารนะครับเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้ไม้พยุงนะครับผมทั้งโต๊ะแล้วก็เก้าอี้ลายก็จะบอกว่าสวยงามมากนะครับผมลายสวยงามมาก โต๊ะนะครับกว้างเก้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับเป็นชุดอาหารแปดที่นั่งนะครับกว้างเก้าสิบสี่เซนติเมตรยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับผมหนาเกือบเกือบหนึ่งนิ้วเลยนะครับผมหนาเกือบเกือบหนึ่งนิ้วเลยและชุดนี้นะครับผมเก้าอี้นะครับผมเก้าอี้เป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยโอ้โห ไม้พยุงนะครับผมไม้พยุง ปกติไม้พยุงนี่จะหวงแก่นนะครับแก่นไม่ค่อยมีนะครับอันนี้ดำปึ๊ดดำปีเลยนะครับผมนี่ครับแล้วก็เป็นไม้แผ่นเดียวด้วยนะครับผมนี่เก้าอี้เป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะครับผมเก้าอี้แปดตัวนะครับทำสวยมากเก้าอี้ชุดนี้ทำสวยมากนะครับผม และไม้ก็สวยมากนะครับผมไม้สวยไม้ไม่ค่อยมีแผลแทบไม่มีแผลเลยนะครับผมน้อยมากนะครับผม นี่ครับโอ้โห แปดตัวนี่สวยมากโต๊ะนะครับเป็นไม้สี่แผ่นนะครับผมสี่แผ่นนะครับกว้างเก้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับผมยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรชุดนี้สนนราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมชุดนี้สนนราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทสวยมากนะครับผมไม่รู้จะ บรรยายยังไงนะครับก็ขอบรรยายด้วยภาพนะครับอันนี้วิดีโอนี่ก็ คิดว่ายังถ่ายไม่ค่อยชัดนะครับผมวิดีโอนี้ยังไม่ค่อยชัดนะครับถ้ามาเห็นของจริงนะครับผมจะรู้สึกว่ามันสวยมากกว่านี้นะครับผม มันสวยมากกว่านี้เยอะแยะเลยนะครับผม นี่ครับ โอ้โหดำทั้งชุดเลยนะครับผมตัวนี้ผมทำสี ด้านอมเงาไว้นิดๆนะครับผมด้านอมเงาไว้นิดๆนะครับสวยมากนะครับผมแปดที่นั่งนะครับโอ้โห นี่ครับ ชุดนี้ถ้าขายไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาได้อีกไหมนะครับผมไม้สวยๆแบบนี้นะครับผมมีที่นี่นะครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมครับสวัสดีครับผม